สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลนะคะ วันนี้เรามาเช็คดวงดาวนะคะ มีดวงดาวที่จะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ดาวราหูนะคะ ย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เวลา หกโมงยี่สิบเอ็ด นาทีนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวราหูจะย้ายออกนะคะ จากนะคะ ราศีเมษนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ เล็งมายังเรือนภพปัตตนิภพคู่ครอง คู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่สัญญานะคะ ของชาวลัคนาราศีตุลอยู่นะคะ จะทำนะคะ ตอนนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ประสบปัญหาเกี่ยวกับคู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่รักนะคะ อ่า อาจจะเป็นคนรักคู่ครอง หรือหุ้นส่วนทางธุรกิจก็ได้นะคะ อ่า ในความหมายนี้นะคะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ที่ อ่า ดาวราหูนะคะ เล็งมายังภพปัตตนิของเพื่อนๆนะคะ อ่า แต่วันที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะหมดไปนะคะ เรื่องคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาความรักจะดีขึ้นมากๆ แฮปปี้ขึ้นนะคะ และก็คนโสดก็มีเกณฑ์จะพบรักนะคะ แต่มีข้อพึงระวังนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ บอก เขาบอกว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆพบรักเจอคนรักเจอใครก็ตามนะคะ ที่ถูกใจนะคะ ให้เราแบบ อ่า คบแบบยังไม่ต้องเปิดเผย อา นะคะ เพราะว่านะคะ ในดาวราหูมันเพิ่งย้ายมานะคะ ที่มันมาเข้ามาเป็นอยู่ในเรือนอริของชาวราศีตุล ฉะนั้นการที่เราแบบซุ่มคบนะคะ คบใครเงียบๆจะเป็นผลดีนะคะ มันจะไม่นำพาความวุ่นวายมาให้เรานะคะ อย่าเพิ่งเปิดเผยตัวตนอะไรมากมายนะคะ ในเรื่องของความรักตอนนี้นะคะ นะคะ ส่วนชาวราศีตุลก็จะมีเกณฑ์เดินทางมากนะคะ เดินทางไปมานะคะ ติดต่อธุรกิจการงานนะคะ ประสบความสำเร็จดีมากในเรื่องของการงานนะคะ การเดินทางนำพาซึ่งการเงินการทองมาให้ชาวลัคนาราศีตุลอย่างมากมายเลยนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ปีครึ่งจากนี้เงินทองดีขึ้นแน่ๆนะคะ จากที่เคยย่ำแย่มานานราหูค้นทรัพย์นะคะ ตอนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเรารอดพ้นแล้วนะนะคะ อ่ะนะคะ ส่วนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ อ่า ให้ ให้ ให้ระวังในเรื่องของ อ่า อ่า การพักผ่อนน้อยเพียง ไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีการเดินทางนะคะ ทุกอย่างนะคะ ภาพรวมโอเคมากนะคะ การเดินทางการติดต่อต่างประเทศนะคะ ดีมาก การเงินดีขึ้นจากปีที่แล้วมากนะคะ ความรักก็ดีมากด้วยเช่นกัน ชุ่มชื่นหัวใจกันไปเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ มาดูไพ่นะคะ เสริมกันหน่อยนะคะ นิดหน่อยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ไพ่เสริมมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ นะคะ ดู ดูเป็นแนวทางนะคะ ไพ่เสริมนะคะ การงานนะคะ เพื่อนๆจะมีงานเยอะมากขึ้นนะคะ มีงานเข้ามาให้เพื่อนๆนะคะ ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาเลยเกี่ยวกับการงานนะคะ ไม่ได้ว่างเว้นนะคะ การเงินนะคะ The Temperance การเงินจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าอ่ะหนูดูเป็นแบบนะคะไพ่ประกอบกันนะคะ การเงินจะดีขึ้นนะคะ รอรับได้เลยนะคะ การเงินนะคะ จังหวะการเงินเข้ามาแบบนี้นะคะ ดีมากๆแน่นอนนะคะอ่ะนะคะ เปลี่ยนแปลงเป็นทางที่ดีขึ้นนะคะ ความรักนะคะเขาบอกว่าให้เราซุ่มโคบเงียบๆอ่ามีกำแพงปิดไว้นะคะ ปิดบังไว้นะคะ เราคบกับใครอยู่นะคะ อย่าเพิ่งเปิดเผยนะคะ ตอนนี้นะคะไพ่ออกมาเออค่อนข้างที่จะตรงนะคะ ขอขยายใบหนึ่งนะคะ The Magician นะคะ แต่ไม่ว่าเพื่อนๆจะเปิดปิดนะคะ ปิดบังไว้ยังไงนะคะ ความรักนี้มันก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่สามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรน่ากังวลใจมากในเรื่องของความรักเพียงแต่ว่าดาวมันเดินมาแบบนี้เราอย่าเพิ่งเปิดเผยอะไรมากมายนะแค่นั้นเองค่ะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนมีคู่ความรักฉลุยไม่มีอะไรน่ากังวลแน่จ้ะ